สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดแนวกินอาหารอีสานแบบง่ายๆ แบบแซ่บๆ ในหอพักนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดซุปบักมี่ หยอกหยอกหยอกครับพี่น้อง หยอกครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดซุปหน่อไม้นะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ได้เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีคั่วเครื่องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิใช้แบบคั่วเป็นแบบน้ำนะครับ ต้มจนน้ำแห้งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาคั่วต่อนะครับพี่น้องนะครับ คั่วตุรไปตุรมาจนกว่ามันสิไหม้นะครับ น้ำแห้งแล้วก็คั่วให้มันไหม้ต่อพร้อมนะครับพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วเราก็พักไว้นะครับ แล้วพ่อบ้านหุ่นหมีสิมาตำถั่วดินใส่นะครับพี่น้อง ถั่วลิสงนั่นเนาะครับเนาะ ถั่วลิสงคั่ว เป็นหยังมื้อนี้คือใส่ถั่วลิสงนั้น หาในงาบ่ได้เนาะพี่น้องนะครับ ทดแทนด้วยถั่วลิสงนะครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วก็เอาเครื่องแกงที่เฮาคั่วนะครับพี่น้องมาใส่นะครับเนาะ เครื่องก็สิมีแค่หัวหอมแดงกับพริกสดแค่นั้นเองนะครับพี่น้อง ตำใส่กับถั่วลิสงคั่วเฮานะครับพี่น้องครับ คั่วเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของหน่อไม้นะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ มาใส่ลงไปเลยนะครับเนาะ ต้มไว้ออกมาฮ้อนๆ ใหม่ๆ เลยนะครับ หน่อไม้มื้อนี้พี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีซื้อเป็นหน่อไม้ต้มเพิ่นมานะครับเนาะ มาเงี่ยนแล้วก็ต้มใส่น้ำยานางใหม่นะครับพี่น้อง ให้มันหอมๆ นะครับเนาะ เสียดายบ่มีผักอีตู่มื้อนี้นะครับพี่น้อง เอาใส่ลงไปแล้วนะครับพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิตำตำตำให้มันเข้ากันกับเครื่องซะก่อนแล้วนะครับ ก็เอาสากออกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่ทัพพีคนเอาไปสักพักหนึ่งซะก่อนนะครับ ให้มันเข้ากันดีๆ ให้มันนัวๆ นะพี่น้องเนาะครับเนาะ เอาเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ากันดีแล้ว เฮาคิดว่าเนาะพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีกะสิเริ่มปรุงครับพี่น้องบัดนี้นะครับเนาะ เครื่องปรุงก็ง่ายๆ เลยเด้พี่น้อง ซุปหน่อไม้เฮาเนาะครับเนาะ ก็สิมีน้ำปลาแดกปรุงต้มครับพี่น้องครับ น้ำปลาแดกปรุงต้มกันหนึ่งทัพพีน้อยนี่นะครับเนาะ แล้วก็ตามไปด้วยน้ำปลาครับพี่น้องนะครับ ครึ่งทัพพีน้อยนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็ปิดท้ายด้วยพ่อใหญ่ชูครับพี่น้อง หรือผงชูรสนั่นเองนะครับ เครื่องปรุงง่ายๆ เฮาเลยครับ ซุปหน่อไม้ใส่ถั่วลิสงเฮามื้อนี้นะพี่น้องเนาะ เอาเรียบร้อยเฮาก็คนให้มันเข้ากันนะครับ คนตุรไปตุรมา ตุรไปตุรมาให้มันเข้ากันนะครับ ใส่ทัพพีไม้มื้อนี้ โอ้ คนง่ายคนสะดวกเหลือเกินครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีชิมให้เบิ่งนะครับเนาะ ว่ารสชาติมันแซ่บขนาดใดจั่งใดแล้วนะครับพี่น้อง
แซ่บครับพี่น้อง
ซุปหน่อไม้เฮาแซ่บแล้วนะครับพี่น้องเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาผักมาใส่ ผักนั่นก็มีผักชีใบเลื่อย แล้วก็สะระแหน่หั่นซอยครับพี่น้อง แล้วก็ปิดท้ายผักนั่นก็คือสิเป็นผักชีหอมนะครับเนาะ ง่ายๆเลยนะครับ ไผอยากใส่ต้นหอมนำก็ได้นะครับ แต่สูตรนี้นะครับของพ่อบ้านหุ่นหมีใส่เป็นหัวหอมแดงไปแล้ว ก็บ่ใส่ต้นหอมเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หัวหอมแดงคั่วไปแล้วนะครับ คนให้มันเข้ากันตัวพี่น้อง ใส่ผักลงไปแล้วนะครับเนาะ ตุโรไปตุโรมา ตุโรไปตุโรมานะครับ เอา เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีไปเทใส่ถาดให้เบิ่งนะครับ เป็นตากินคักขนาดครับพี่น้อง จั่งใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเนาะครับเนาะ ซุปหน่อไม้ใส่ถั่วลิสงคั่วเนาะพี่น้องเนาะ
เรียบร้อยครับพี่น้อง ซุปหน่อไม้ใส่ถั่วลิสงแซ่บๆครับพี่น้องครับ